สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ ผม Tatonk Speed ครับ วันนี้มาส่งงานนะครับ เครื่อง หกสิบสาม ซีซี นะครับ ตัวนี้ลูกค้าให้เปลี่ยนชุดคาบูแต่งนะครับ แล้วก็เป็นเปลี่ยนเป็นลานดึงเบา เป็นคอยไฟริมตรงจากโรงงานนะครับ ตัวนี้ไม่ตัดรอบนะครับ ตรงรุ่นจากโรงงานนะครับ เปิดโช้คหน่อย ดึงน้ำมันขึ้นนะครับ น้ำมันขึ้นสายครับ คาบูใหม่ อย่าเพิ่งจูนนะครับ ก็เดี๋ยวติดเครื่องก่อนค่อยจูนครับโอเคครับ ได้ยินเสียงเหมือนเครื่องจะติดนะครับ ก็กลับใบโช้คเปิดขึ้นมานะครับ คือปิดโช้คนะครับ เดี๋ยวผมจะเร่งช่วยหน่อยรอบเดินเบาต่ำเป็นนิดนะครับ เพิ่มรอบหน่อย เพิ่มรอบอีกนิดครับถ้าเบิ้ลๆแล้วดับแบบนี้นะครับ คือน้ำมันเข้าเยอะ ผมจะลด เอช ลงนะครับ อีกครึ่งรอบครับ ตั้งรอบเดินเบาอีกหน่อยเพื่อไม่ให้เครื่องดับนะครับ แล้วผมก็ลด เอช ลงอีกครึ่งของครึ่งรอบครับ แนะนำสายซิ่งนะครับ ต้อง run-in ดีๆนะครับ ลูกเบรกลูกติดมาเยอะแล้วครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ เพจ Scooter ดี ไอ วาย Thailand by Tatonk Speed Facebook Tatonk Speed ขอบคุณนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ